สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาเจอเซียนเตี้ยนะคะ อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังมีโอกาสจะไปติดตามตัวเลขแนวทางกับเซียนเตี้ยนะคะ สำหรับตัวเลขของเซียนเตี้ยนะคะ ก็จะเป็น เลขลอยมาแล้วก็สูตรคิดคำนวณนะคะเซียนเตี้ย เมืองขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเซียนเตี้ยจะให้ตัวไหนนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยพี่น้องเพิ่นถาแล้วพี่น้องปะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ให้พี่น้องปะ เซียนเตี้ย สวัสดีค
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
่ะ
ผม
ครับเซียนเตี้ย
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับผม
เซียนเตี้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขา
เซียนเตี้ย
สวัสดีเซียน
ว่าเป็น
ขอนแก่น
เตี้ยนะคะ
เป็นเซียนที่ มีชื่อเสียงโด่งดังทางอุดร เพิ่ง
ทางอุดร
เขาเพิ่งมาพ้อครั้งแรกกันบ่นี่
แมน
เพิ่งพ้อ
ขอนแก่น
เจอ
ครั้งแรกครับ
ให้อุดรก็
ครั้งแรก
เจอ
อยู่ขอนแก่นครับ
ครับ
แต่ว่า
มาอุดรบ่อย
มาอุดรบ่อยนะครับผม
อืม
ครับเพราะว่าเซียนเตี้ยเซียนเตี้ยอุดรก็มีต่างหาก
ได้ยิน
โอ
บ่
้
ครับผม
คนละคนนะครับ
ครับ
อันนี้เตี้ย
ขอนแก่นบ่ครับ
อันนี้เซียนเตี้ย
ขอนแก่นนะครับผม
อ๋ออันนี้เซียนเตี้ยขอนแก่น
ขอนแก่น อ่าอยู่อุดรกับเซียนเตี้ยกับนี้คือกัน
โอ้เซียนเตี้ยขอนแก่นเซียนเตี้ย
ครับ
ได้ได้ยินข่าวทราบข่าวว่าเพิ่นถือจะมาซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถสองหลังสามหลัง
อ่า อืม
ซื้อรถมาผมว่าจะคันมันมา
ครับ
แม่นบ่ครับเซียน
มาเจอกับเซียนเตี้ยอีกแล้วนะคะวันนี้
กะมีบ้านประมาณสองสามหลังครับ
โอ้
มีบ้านประมาณสอง
ครับ
สามหลัง
สามหลัง
ครับ
มีประมาณนะ
ครับ
ก็มี
ครับ
ก็ก็มีถือหวยบ้าง
อันนี้ประ
ครับ
อืม
ครับ แล้วก็ค้าขายด้วย
อ๋อครับ
นะครับผม
ไม่ใช่ว่าจะถูกหวยอย่างเดียว
ครับ ครับผม
ค้าขายด้วย
แต่
ต้องทำมาหากินด้วย
ถือหวยดู
อ่าถือหวยบ่อย
ครับ
นะครับผม
อืม
อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ให้ไป
ครับ
ให้ไปอ่าสี่เจ็ดศูนย์กับ กับอ่า เก้าสองห้า แต่วันนี้ โค้งสุดท้ายก็เลยมาตัดเป็น
อืม
เปลี่ยนจากเลขเก้าเป็นเลขหกก็เลยได้เป็นในห้าสองหก
อืม
โอ้เก็บแตกสามตัวต้น
ครับ แต่ว่าก็ซื้อได้สองตัว
ครับ
ครับโค้งสุดท้ายก็ยังได้ยังได้คืนนะครับผมก็ถือว่าบ่เสียนะครับผมงวดนี้งวดก่อนผมก็เป็นเลขร้อยมา
ค่ะ
ร้อยมาในนิมิตกับฝัน คักค่ายครับว่าฝันแน่บ่ฝันแน่นะครับ มันลอยมาก็เลยได้สามหกงวดก่อนพุ่นนะครับ แต่งวดนี้ฝันแล้วพี่น้อง ครับงวดนี้ฝันมาแล้ว
อืม
ฝัน ว่าที่รถเจ้าของ ไปพาครอบครัวไปเที่ยวงานนะครับผม ไปเที่ยวงานก็ไปจอดรถไว้ข้างวัด ก็ไปข้างวัดออกมาจากเที่ยวงานเนี่ย หลังคารถหายมันจะเป็นหลังคาอ่าแค่แค่รีบอย นะครับผมหลังคารถหายแต่ว่าในใจก็ไม่ได้คิดหยังไรก็เลยขี่รถออกมาเลย จักพักหนึ่งเพิ่งคิดได้ว่าต้องกลับไปเอาหาหลังคาขึ้น กลับไปก็เห็นอยู่ไอ้ กำแพงวัดนะครับผม กำแพงวัด ก็เลยเข้าไปถามเจ้าอาวาสแม่นของผู้ใด แทบสิจำของเจ้าของบ่ได้ พอออกมาเพิ่นบอกว่าเขาไปขายแล้วว่าซั่นว่าครับ เนี่ยครับ ก็เลยคิดว่า งวดนี้เลขน่าจะมาทะเบียนรถ นะครับผม ทะเบียนรถ ทะเบียนรถนี่รู้สึกว่าจะเป็น แปดเก้าศูนย์เจ็ด นะครับผมผู้ใดมักก็ตามนะครับผมแปดเก้าศูนย์เจ็ด ครับแต่ว่าพอฝันปุ๊บ ข้ามโค้งไปสองมือ มือวันพุธไปศูนย์เจ็ด
อืม
ศุกร์เมื่อกี้ไปอ่าแปดเจ็ดมันว่าครับ
อืม
ครับ
นะครับบ่ฮู้ว่าจะมารัฐบาลไทยเฮาอีกบ่เนาะแต่ว่าในสูตรในสูตรทำออกมาแล้วนะครับ ในสูตร
เอาความฝันก่อนนะครับย้ำความฝัน
ครับ ความฝัน
ถ้าตัดสามตัวสองตัวจะเป็นตัวใดเนี่ยครับ
ความฝันแปดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับผม
ครับ
ครับ ความฝันแปดเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
เป็นเลขสี่ตัวมาครับ เป็นเลขทะเบียนรถมันบ่
เป็นเลขทะเบียนรถนะครับแปดเก้าศูนย์เจ็ด
ครับสมมติว่าตัดสามตัวจะเป็นตัวใดครับ
เป็นความฝัน ศูนย์เก้าเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดครับผม
อืมศูนย์เก้าเจ็ด
ครับผม
อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะ
เป็นเลขความฝันนะครับผม
สำหรับสูตรแล้วครับเซียนครับสำหรับสูตรนี้
สำหรับสูตรสูตรนี้จับออกมาให้เป็นผู้ใดมักสามตัวเอาไปสามชุดนะครับผมสามตัวสามชุดไปลองดู แต่ว่าให้เน้นๆชุดเดียว
ครับขอชุดเดียวแล้วครับผม
นะครับผม ขอชุดเดียวคือหกเจ็ดเก้านะครับ ชุดเดียวนี้หกเจ็ดเก้าครับ ส่วนพวกตัวร่องก็จะมีแปดสองหากับเจ็ดสองสี่ฟังเล่นๆนะครับสองชุดเนี้ย
แปดสองห้าเจ็ดสองสี่
ครับแปดสองห้าเจ็ดสองสี่อันนี้คือเป็นการไว้ให้ซื้อนะครับผมเป็นสูตร แต่ว่าสูตรกับความฝันมันมาตรงกันอยู่ที่เจ็ดเก้าก็เลยมักหกเจ็ดเก้าเน้นไปที่หกเจ็ดเก้าเลยครับผม
ครับ
ในตัวนี้
ไข่วงกลมเลยเนาะครับเนาะ
ครับหกเจ็ดเก้าแล้วครับ
สำหรับแนวทางสองตัวมีจะชุดครับ
ครับ ครับ สองตัวก็จะเป็นเจ็ดเก้านะครับผม
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดสองสองห้าเจ็ดสี่
มีสี่ชุดป่ะครับ
ครับกับหกเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะ
ครับห้าชุด
อ่าชุด
ห้าชุดนะครับผมสองตัว
ครับเอาเอาทีละตัวครับผมเสีย
ทีละตัวแล้ว เอฟ ซีผลิตจด
เอาเป็นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ครับผมเจ็ดสอง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
เจ็ดสอง
ครับเจ็ดสองหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่
หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่
ครับ
หกเจ็ดเจ็ดสี่
ครับผม
อีกชุดหนึ่งครับ
อ่าแปดสองอะไรกันครับ
แปดสองนะครับ
ครับผม
เต็มสูตรนะครับนี่เนาะ
อันนี้เป็นสูตรนะครับผม
อ๋ออันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณ
อันนี้เป็นเลขสูตรนะครับผม
สองตัวเน้นตัวไหนครับ
ครับสองตัวเน้นไปที่เจ็ดเก้าครับผม
ส่วน
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้ากับหกเจ็ดครับผมเอาเน้นแค่นั้นก็พอครับผม
ครับงบน้อย
ครับ
เดี๋ยว
ทุนน้อยวงกลมเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิบ่มีเงินต่อทุน
<laughs>
เอาซ้ำหนึ่งพอ
เอาเอาต้นฉบับให้ เอฟ ซี เบ้างนะครับ
ครับผมอันนี้
ต้นฉบับนะครับ
เขียนมาหลายตัวเลยครับ
ต้นฉบับอืม
ครับนี่
อันนี้คืออันนี้คือคือทะเบียนรถนะครับ
เต็มๆนะครับต้น ครับ
ตอนแรก
เป็นต้นฉบับ
นะครับ อันนี้เป็นตอนแรกคือทะเบียนรถก็คือดึงออกมาหลายๆตัวนะครับวิ่นเอาอย่างนี้นะครับผมทะเบียนรถ แปดเก้าศูนย์เจ็ด
นี่คือ ครับอันนี้คือ
นะครับ
เป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝันนะครับผม
ครับแปดเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ ครับแต่ว่าไอ้ที่ดึงสูตรออกมาได้ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าเลขร้อยมายังบ่ร้อยนะครับผม
ครับ
ครับ
นิ่งไหมครับ นิ่งก่อน
เป็นต้นฉบับของเซียนเตี้ยนะครับ
อันนี้เป็นต้นฉบับนะครับผม
เซียนเตี้ยเมืองขอนแก่นนะครับ
โอเค อันนี้คือเป็นสูตรเนาะ
ครับผม
ครับ
แต่กับเขามาหลายงวดอยู่คือกันนะครับผม บางเทียกะ
อ่าหลอกเลียน
ตรงเป๊ะบางเทียกะ
จากต้นฉบับเนี่ยสำรวจตรงนั้นมันถูกต้องบ่ครับ
นะครับ ครับ เอาแค่นี้นะครับ โอ้ มันมันสวยแล้วครับผม
อ่าสวยแล้วถึกแล้ว
เพราะว่าลายมือ
สวยแล้วบ่
ถูกต้องแล้ว
สวยนะครับ <laughs> ครับ
สวยแล้ว
สวยแล้วครับ
ตัวไหนสวย
ครับ
ตัวไหนสวยแบบนั้น
ตัวไหนสวยเจ๊เอ้ย
ตัวเน้นนะครับผม
ตัวเน้นตัว
ตัวเน้นก็คืออ่าหกเจ็ดเก้าครับผม
หกเจ็ดเก้า
ครับ
ตัวเน้นคือตัวสวย
ตัวนี้นี่พันคูณพันเลยบ่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ ตัวนี้จัดมาแล้วสั่งลอตเตอรี่ไว้เพียบแล้ว
หกเจ็ดเก้า
ตอนนี้ ครับ
หกเจ็ดเก้าตัวเน้นตัวสวย
มีสองตัวตัวเน้นบ่ครับ
ครับสองตัวเน้นไปที่เจ็ดเก้าเลยครับ
เจ็ดเก้า
สองตัวเน้นเจ็ดเก้า
ครับสองตัวเน้นไปที่เจ็ดเก้างบหน่อยทุนหน่อยก็เจ็ดเก้าเนี่ยนะครับผม
ครับ
งบน้อยทุนน้อยไปที่เจ็ดเก้าอย่างเดียวเลย
งบน้อยทุนน้อย
ครับ
เจียนเอาลงนิดนึงบ่เห็นหน้าเห็นหน้านิดนึง
เอา
เอานี่อ่ะ
อ่ะ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ครับผม
แดงกัด
ท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ เอฟ ซี เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนเตี้ย
ขอนแก่นเซียนเตี้ย
ขอนแก่น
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 นะคะขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ทางสุรินทร์บ่ ใครพอบันไดเนาะครับผม
สำหรับตัวเลขนะคะงวดที่ผ่านมาเขาตัวใดก่อนค่ะเซียน
ครับ
งวดที่ผ่านมาเป็นตัวกันซื่อๆครับ
อืม
ได้แต่ทุนขึ้นเขาเขาไอ้หกห้าแต่ว่าที่ว่าเก้าสองห้าแต่เอาไม่เป็นตัวกันคือหกสองห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลยซื้อกลับไปกลับมานะครับผม
โอเค
ก็เลยเขาแค่อ่าหกห้าแต่ว่างวดก้อนผุนสามหกตรงๆ
ค่ะ
ครับผมงวดก่อนมันเป็นเลขอ่าร้อยมาแล้วครับกับเลขสูตรใส่กันนะครับผมงวดนั้น
แสดงว่าหลายๆงวดติดต่อกันนะครับ
ครับ ครับกลับมาสองสามงวดติดต่อกันครับ
อืมครับ
สองสามงวดติดต่อกันกะสิมีตรงแน่
ครับ
กันแน่นะครับผมก็สิได้ประมาณนี้นะครับผม
อ่ะอีก อีกแวบหนึ่งค่ะแวบหนึ่งแวบหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอเด้อให้
อ่ะแวบหนึ่งอ่ะ
ครับเอาแคปหน้าจอพี่น้องครับผม
อ่ะสุดท้ายนะคะเอฟ ซี ให้ดูรอบสุดท้ายนะคะ
ให้ดูให้จุใจ
ครับ
แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ เอฟ ซีโชว์นานบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แต่ว่าด่วนๆฝันเทียนะครับผมนานๆฝันที
ส่วนมากแนวทางของเซียนเตี้ยนี่จะเป็นคำนวณแม่นบ่ครับ
ครับผมจะเป็นคำนวณ แต่ว่าเมื่อใดที่มันที่เพิ่นลอยมานะมันก็จะมาเองของมันนะครับ
อ๋อ ครับ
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 ขอบคุณค่
โอเค
อ่ะโอ
ะ
ครับ
เคครับ
ครับยังไม่ได้ท่านไฟครับผม
อ่ะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
เซียนเตี้ยมากครับขอบคุณค
ขอบคุณเตี้ย
ะ
รับสวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ